สีแดงแรงฤทธิ์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำว่า なさい นะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง 日本語ステーション สถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ เมื่อวานเราเรียนกันเรื่องของกริยารูปมัส4แบบไปแล้วเนาะทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องของคำสั่งนะฮะคำว่า なさい นะฮะ พอเราได้การผันกริยาไปปุ๊บเนี่ยจะไวและในภาษาญี่ปุ่นเพราะว่ามันใช้เยอะ <laughs> นะฮะมันใช้เยอะแล้วก็จะรู้จักการผสมคำในภาษาญี่ปุ่นเนาะซึ่งเป็นมีความน่าสนใจมากนะเรียนไปเรียนมาเหมือนถอด square root นะครับมันอยู่เหมือนกันนะครับภาษาญี่ปุ่นจะมีการผันเนาะใครเรียนภาษาญี่ปุ่นได้หัวจะค่อนข้างดีนะครับเพราะเหมือนสลับซับซ้อนไปมานะครับแต่ก็ไม่เกินกว่าความเข้าใจเรานะครับเพราะว่า <coughs> จริงๆก็ไม่ได้ยากมากเนาะเซนเซว่าบางทีภาษาอังกฤษจะดูแบบเรียนแรกๆดูเหมือนแบบเข้าใจยากกว่านะฮะญี่ปุ่นดูง่ายกว่า <coughs> นะก็ เราวันนี้เรามาเรียนคำว่า なさい นะฮะ なさい เนี่ยเป็นคำสั่งนะออกเป็นลักษณะ สั่งให้ใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่เรามาเรียนเรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์เนาะรูปแบบของมันเนี่ย <coughs> รูปแบบของมันเนี่ย มันเวลาเราจะสั่งให้ใครทำอะไรก็คือมาจากคำกริยานะเช่นแบบกินสิ ดูสิทานสิ อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น คำว่า なさい เนี่ย เรารู้จักกริยารูป must ไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะตัดตัว must ออกแล้วเติมคำว่า なさい ต่อท้ายคำกริยานั้นได้เลยนะตัด must ออกแล้วต่อท้ายคำกริยานั้นได้เลย ยกตัวอย่างเช่น กริยาตัวเดิม ทาเบมัส อันนี้รูปคันจินะครับ ของ ที่แปลว่ากินนะ ทาเบมัสนะทาเบมัส ตัดมัสออกเติมคำว่า なさい กลายเป็นทาเบนาไซ ทานสิกินสิแต่นี้ไม่เป็นรูปคำสั่งนะเป็นรูปคำสั่งไม่ใช่รูปแบบกรุณาทานอย่างเงี้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้คำว่ากรุณาทานเนี่ยเราจะได้เรียนอีกรูปหนึ่งคือเขาเรียกว่าชิเตะกุดาไซหรือเตะกุดาไซนะครับ ทานสิอันนี้ลักษณะเป็นคำสั่งสั่งให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือรูปคำสั่งนะครับ ถัดมาคำว่าโยมิมัส อันนี้คันจินะ โยมิมัสแปลว่าอ่านนะครับโย อ่านว่าโยนะครับตัวนี้โยมุ โยมุนะรูปพจนานุกรมโยมุ ใครยังไม่มีพจนานุกรมภาษาญี่ปุ่นก็แนะนำให้ไปซื้อนะครับแต่ว่าตอนต้นเนี่ยไม่ต้องซื้อแบบถ้าไม่ได้ เรียนจริงๆจังๆนะหรือไม่ได้เอาไปใช้หาเงินเนี่ยซื้อเล็กๆก็พอ จนเราเริ่มเก่งเริ่มต้องใช้จริงจังแล้วเราค่อยซื้อเล่มใหญ่นะครับเล่มใหญ่เล่มเล็กๆที่พอใช้ได้อย่างเงี้ยครับโยมุนะครับโยมุแปลว่าอ่านนะครับตัดมัสออก แปลงเป็นโยมินาไซ อ่านสิ นะครับอ่านสิเป็นคำสั่งอ่านสิอันนี้ใครน่าจะเป็นคนพูดโยมินาไซ คุณครูคุณแม่อะไรเงี้ยนะครับโยมินาไซนะครับ ทีนี้บทสนทนาที่เจอได้ในชีวิตประจำวันนิจิโจไควะ นิจิโจไควะแปลว่าบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะ นิจิโจไควะโอมิเตกุดาไซเนะมินาซัง มัสึฮิโตสึโนเรโออาเกมัส อันนี้เริ่มเดี๋ยวจะสอนเพิ่มเป็นภาษาญี่ปุ่นทุกคนจะได้แบบชินกับ เสียงแล้วก็คำในภาษาญี่ปุ่นเนาะนิจิโจไควะโอมิเตกุดาไซนิจิโจไควะโอมิเตกุดาไซก็คืออ่ะเรามาดูที่ บทสนทนา ในชีวิตประจำวันกันนะ ตัวอย่างที่หนึ่งฮิโตสึโนเรโออาเกมัส เซนเซคือยกหนึ่งตัวอย่างฮิโตสึโนเรโออาเกมัสนะครับฮายากุ เนนาไซฮายากุเนนาไซ นอนสิ นอนเร็วๆอันนี้เหมือนคุณแม่พูดกับเด็กนักเรียนเนาะเนรุ กิริยานอนนะครับถัดมาก็เป็นเนมัส เนมัส เราตัดมัดออกใส่คำว่า นาไซลงไปก็เป็นเนนาไซ เนนาไซทีนี้คำว่าฮายากุเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับฮายากุแปลว่าเร็วๆนะครับแปลว่าเร็วๆเป็นคำคุณศัพท์มาขยายกริยาอีกรอบหนึ่งฮายากุ ฮา ยา กุอย่างนี้นะครับฮายากุนะครับมาขยายกริยาเนนาไซนะครับ ก็พูดว่านอนเร็วๆสิฮายากุเนะฮายากุ ฮายากุฮายากุชิเตกุดาไซเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับฮายากุชิเตกุดาไซฮายากุชินาไซ นะครับเร็วๆหน่อยฮายากุเนนาไซ กับอีกอันนึงเราเรียนมาแล้วเบงเคียวเบงเคียวชินาไซ เบงเคียวชินาไซเบงเคียว มาจาก กริยารูปพจนานุกรม เบง เคียว สุรุ เบงเคียวสุรุนะเบงเคียวสุรุ กริยารูปพจนานุกรมตัด เบงหรือ รูปมัสก็คือเบงเคียวชิมัสนะครับรูปมัส ของเบงเคียวก็แปลว่าเรียนนะเบงเคียว ชิมัส ตัดมัดออกแล้วเติมคำว่านาไซลงไปตัดมัดออกแล้วเติมคำว่านาไซลงไปเบงเคียวชินาไซ ก็เรียนหนังสือสิเรียนหนังสือเลยคือแม่สั่งลูกเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ข้อควรระวังวิธีการใช้คำว่านาไซนะครับห้ามใช้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราห้ามใช้กับคนที่เป็นหัวหน้าเราให้ใช้รูปเตะคุดาไซ นะเดี๋ยวอันนี้ทุกคนได้เรียนเตะคุดาไซจะสุภาพกว่าเนนาไซคือสั่ง เนาะทาเบนาไซ ทาเบนาไซ กินสิ ฮายากุชินาไซ ฮายากุชินาไซนะ ทำเร็วๆหน่อยทำเร็วๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นรูปเดี๋ยวทุกคนจะได้เรียนคือคำว่าหายาย หายาย แปลว่าเร็วนะครับแต่ถ้าอันนี้เป็นรูปคุณศัพท์แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็น รูป ขยายคำกริยา นะกริยาวิเศษนะครับก็คือขยายกริยาอีกทีหนึ่งนะเรียกกริยาวิเศษทำกริยาให้มันวิเศษขึ้นง่ายๆนะภาษาไทยกริยาวิเศษทำกริยาให้มัน พิเศษขึ้นนะครับก็ เราจะเปลี่ยนจากอิเป็นคุนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าฮายากุชินาไซซุรุ ซุรุแปลว่าทำนะครับซุรุ ซุรุแปลว่าทำ หรือคำว่าชิมัสนะครับชิมัส อันนี้ตัดมัสออกแล้วก็เติมคำว่านาไซ ลงไป ทำสิคือคำสั่งชินาไซทำเลยชินาไซอย่างเงี้ยฮะ ใส่ acting ลงไปด้วยนะครับชินาไซอ่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ นาไซเนี่ยเป็นรูปคำสั่งในภาษาญี่ปุ่นที่เราใช้แนะนำหรือว่าเป็นคำสั่งนะครับเป็นคำสั่งเนาะ ลักษณะคือจะใช้ลักษณะผู้ใหญ่เนี่ยใช้กับคนที่มีความอาวุโสน้อยกว่านะฮะ <coughs> มีความอาวุโสน้อยกว่าแล้วก็ เป็นลักษณะคำสั่งอย่างเช่น ทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบห้ามเดินไปตรงนี้นะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคำสั่งคำว่านาไซนะครับเป็นคำสั่งคำว่านาไซเนาะอันนี้ก็เข้าใจกันอยู่แล้วมันเป็นบริบทสังคมนะประโยคคำสั่งแนะนำ ที่ใช้คำว่านาไซบ่อยๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทาเบนาไซ ทานสิฮายากุเนนาไซนอนเร็วๆนะครับชุกุไดโอชินาไซชุกุไดแปลว่ากันบ้าน ชินาไซแปลว่า ทำกันบ้านนะชุกุไดโอซุรุนะครับ ชุคุ ไดโอ ซุรุแปลว่าทำกันบ้านชุกุไดโอชิมัสนะครับชุกุไดโอชิมัส ชุกุไดโอชิมัส แปลว่าทำกันบ้านเนาะ ตัดมัสออกนะครับตัดมัสออก นะ ชุคุ ได โอ ชิมัส ตัดมัดออกแล้วก็เติมคำว่านาไซลงไปแปลว่าทำกันบ้านสินะครับชุกไดโอชินาไซชุกไดโอชินาไซเนาะก็ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยนะ ชิซุกะนิชินาไซชิซุกะแปลว่าเงียบนะครับชิซุกะนิชินาไซอันนี้ทุกคนจำไปเลยก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวเรื่องของคำคุณศัพท์เนี่ยของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มาเรียนอีกนะฮะ คำคุณศัพท์ภาษาญี่ปุ่นจะมี2ประเภทคำคุณศัพท์นะ กับคำคุณศัพท์อีก นะครับ อย่างเช่นคำว่าชิซุกะเนี่ย คำคุณศัพท์ญี่ปุ่นมีคำว่าลงท้ายด้วยอิกับลงท้ายด้วยนะยา ซาชิ อย่างเงี้ยลงท้ายด้วยอิหลายๆตัวคำภาษาญี่ปุ่นเป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยอิหมดนะครับยาซาชิ คือแปลว่าใจดีนะครับหรือขาวแปลว่าคุโรย ก็ลงท้ายด้วยอิ เอ้ยดำนะครับคุโรยแปลว่าดำลงท้ายด้วยอิชิโรยลงท้ายด้วยขาวน่าสนใจ โอโมชิโรยนะครับน่าสนใจโอโมชิโรยเนาะส่วนคำคุณศัพท์นะอย่างตัวนี้นะครับคือคำว่าชิ สุ กะ นะ นะฮะแต่อันนี้มันต้องผันนะมันคือตัดตัวนะออกแล้วก็ใส่เป็นนิแทนนะครับแล้วก็ตามด้วยกริยามันเลยเป็นคำว่าชิซุกะ นิชิเตโกดาไซเดี๋ยวนี้มีสอนที่หลังนะครับทุกคนก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมันจะต้องทำ PowerPoint มาแบบละเอียดทำบทเรียนมาแยกแบบละเอียดอีกนิดนึงเนาะชิซุกะนิ ชิซุกะนิชินาไซชิซุกะนิชินาไซชิซุกะนิ พูดพร้อมกันนะครับทุกคน ชิซุกะนิชินาไซชิซุกะนิชินาไซชิซุกะนิชินาไซพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คล่องปากสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคล่องมันก็จะแบบ นิดนึงนะชิซุกะนิ เป็นคำๆไปก่อนนะครับชิซุกะนิ มันคู่ดุลนะเนี่ยชิซุกะนิชินาไซชิซุกะนิ เงียบๆชิซุกะนิชิซุกะนิชินาไซนะกับอีกอันนึงก็คือเบงเคียวชินาไซอันนี้ เรียนหนังสือสิอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วถ้ามีคำถามนะให้พิมพ์ลงมานะครับทุกคอมเมนต์เนี่ยเราจะเอาไปพัฒนาปรับปรุงนะครับ